สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปพบกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับหลายท่านคงรู้ดีเลย คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับคนสมัยก่อนคนรุ่นเก่านะรู้ดีเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับเพราะในเขตภาคอีสานผมเยอะจริงๆเลยนะเป็นผลไม้ป่าที่ทานแล้วติดปากมานะครับและติดความทรงจำมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับผลไม้ป่าชนิดนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับมาดูกันเนาะ <laughs> อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับผมจะพาพี่น้องเดินทั่วป่าเลยเพราะมันมีเต็มป่าไปหมดเลยนะสำหรับพืชชนิดนี้นะ ดูทั่วป่าไปเลยนะครับเพราะผมก็นะมาเจออยู่ในป่าเต็มไปหมดเลยนะครับมีแต่พืชชนิดเดียวเป็นผลไม้ป่า ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ ใครเคยทานบ้างนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะและอายุ30ปีทุกท่านนะเคยกินแน่นอนนะครับรู้เลยนะเมื่อเวลาเห็นต้นเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับแต่ภาษาทางการที่เขาเรียกนะครับต้นนี้มีชื่อเรียกว่ากล้วยเต่านะครับ มีชื่อเรียกว่ากล้วยเต่าเนาะแต่คนอีสานบ้านผมจะเรียกนะครับชื่อสั้นๆว่านะก้นครกนะครับหรือต้นคกนะก้นครกเนาะหรือชื่อแต่ละท้องถิ่นจะไม่เหมือนกันนะบางพื้นที่ก็จะเรียกตับเต่าตับเต่าน้อยเนาะนะหรือก้นครกครกครกอะไรประมาณนี้กล้วยตับเต่าเนาะส่วนมากจะเรียกกล้วยตับเต่าเนาะและกล้วยเต่านะครับชื่อทางการเนาะแต่บ้านผมจะเรียกก้นครกนะครับ ชื่อแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกันเลยลักษณะใบจะเป็นยังไงนะครับลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะมีนะครับใบที่เลี่ยมมันวาวเนาะใบไม่โตมากนะครับ โตสุดๆนะครับใบที่ใหญ่สุดๆก็จะประมาณ2นิ้วมือนะครับยังไม่ถึง3นิ้วมือเลยนะ2นิ้วอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะ2นิ้วนะความใหญ่นะถ้าวัดระดับใส่กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาใกล้ๆให้ <laughs> นะพี่น้องก็จะได้นั้นเนาะ แต่นะครับถิ่นกำเนิดอยู่ตรงไหนนะครับมาดูกันเลยเนาะ กล้วยเต่านะครับหรือก้นคกเนาะมีถิ่นกำเนิดนะครับมีถิ่นกำเนิดในภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับบริเวณ ตั้งแต่จีนตอนใต้ลงมานะครับผ่านเวียดนามลาวพม่าและกัมพูชานะครับโดยส่วนมากนะมักจะพบในป่าดิบหรือป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนะตามป่าทั่วไปนะครับหรือตามไร่ตามนาก็มีนะแต่ในประเทศไทยของเราจะพบได้เยอะเช่นกันเลยเนาะไม่ต่างกับประเทศอื่นที่ผมเล่ามานะครับเยอะจริงๆเนาะสำหรับกล้วยเต่าเนาะนะครับ มีเยอะจริงๆส่วนมากจะพบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละครับบ้านผมเนาะเยอะจริงๆเลยสำหรับกล้วยเต่าเนาะหรือก้นครกนะตามป่านะเป็นผลไม้ที่อร่อยมากเลยนะครับตอนเด็กๆผมก็ชอบทานมากเลยแต่ตอนโตผมก็ยังชอบทานนะครับเพราะผลของเขา จะมีรสที่หวานมากเลยนะครับเวลาสุกจะสีเหลืองเข้มเนาะแล้วก็จะมีรสที่หวานมากนะครับแต่นะจะเป็นนะออกคันๆคอนิดนึงเนาะเพราะอยู่ผลของเขา มีขนนะครับขนอยู่ตามผลของเขาจะมีขนนะครับลักษณะผลยังไงนะครับผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่เลยเนาะคือลักษณะผลของกล้วยเต่านะครับผลของเขาจะอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีขนตามรอบผลเนาะเวลาจะทานนะครับผมแนะนำเลยให้นะใช้มีดขูดขนของเขาออกก่อนนะครับมีดบางเล็กๆนะขูดขนของเขาออกก่อนนะก่อนที่จะรับประทานนะถึงจะไม่นะครับระคายเคืองตามคอนะครับหรือคันคอก็ได้นะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมาดูในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะครับสรรพคุณทางยามีนะกล้วยเต่ามีสรรพคุณทางยานะผมจะไล่มานะครับก่อนเข้าเรื่องนะผมก็ย้ำทุกคลิปว่าผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นในกับสรรพคุณทางยาเท่านั้นนะผมมาให้ในเรื่องสรรพคุณทางยาคือข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อนนะก่อนที่จะมาทำเป็นยาหรือไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือแพทย์แผนไทยนะก่อนจะมาทำเป็นยาเนาะสรรพคุณทางยามีอะไรบ้างนะครับผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ สรรพคุณทางยานะครับรักษาแผลเรื้อรังได้นะแก้ถ่ายกระปิบกระปอยนะถ่ายเป็นบิดมูกเลือดนะครับใครที่ถ่ายเป็นบิดมูกเลือดอันนี้ก็จะแก้ได้เช่นกันเลยนะครับใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้อีกนะรวมทั้งถ่ายพยาธินะพยาธิใครที่มีพยาธิเยอะๆนะอันนี้ก็สามารถถ่ายพยาธิได้เลยนะครับใช้รักษาแผลติดเชื้อได้เช่นกันเลยนะไม่ว่าจะติดเชื้ออะไรนะครับแผลนะแผลเปื่อยเรื้อรังนะครับอันนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันเลยนะครับฆ่าเชื้อได้เนาะใช้ดับพิษทั้งปวงนะครับใครที่โดนพิษอะไรนะแมลงสัตว์กัดต่อยนะที่สัตว์เล็กนะพี่น้องเนาะเป็นสัตว์เล็กอันนี้ก็นะครับสามารถนะรักษา พิษสัตว์เล็กได้นะครับรวมแม้กระทั่งถึงเนาะ โดนพิษนะครับจะมีฤทธิ์ออกคล้ายๆรางจืดนะอันนี้ตามที่ผมศึกษาข้อมูลมาผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันพี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูเลยนะครับ รักษาแผลฝีหนองได้อีกเช่นกันเลยนะครับใครที่เป็นแผลฝีหนองเนาะหรือแผลใหญ่ๆฝีใหญ่ๆอันนี้ก็รักษาได้เลยนะครับ แม้กระทั่งนะแก้อาการท้องเสียท้องร่วงนะครับแก้ปวดท้องแก้วัณโรคได้เช่นกันเลยนะครับรวมถึงรักษาโรคกระเพาะอาหารได้อีกเลยนะครับแก้พิษตานซางได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้สรรพคุณเยอะจริงๆนะแต่ส่วนที่จะใช้ยังไงนะครับให้พี่น้องนำชื่อของเขาเนาะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยกันนะหรือไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ผมจะมาเล่าในเรื่องสรรพคุณทางยาให้ฟังเฉยๆนะครับเพื่อให้พี่น้องไปต่อยอดเนาะสำหรับนะสตรีหลังคลอดนะอันนี้ก็สามารถนำไปทำเป็นยาทานได้นะสตรีหลังคลอดที่นำน้ำนมคิดว่าน้ำนมตัวเองไม่ดีหรือน้ำนมไม่ดีซะเลยนะครับอันนี้ก็สามารถบำรุงน้ำนมของสตรีได้เลยนะครับแม้กระทั่งนะแก้ในโรคเรื่องนะครับใครที่มีอาการร้อนในกระหายน้ำนะอันนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันเลยหรือไข้ตัวร้อนนะอันนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันเลยนะครับครับสำหรับสรรพคุณทางยาเล็กๆน้อยๆนะผมก็นะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะตามที่ผมจำได้นะครับหลังจากนี้พี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับว่าเขาจะใช้ยังไงทำยาก่อนที่จะไปทำเป็นยานะจะได้ปลอดภัยนะว่าแพทย์แผนไทยเขาแนะนำกันยังไงนะหรือข้อมูลลึกๆเขาจะทำยังไงทำเป็นยานะจะได้ปลอดภัยเนาะผม ก็มาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะให้พี่น้องนะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับมาดูประโยชน์ในเรื่องประโยชน์ของเขากันบ้างนะครับมีนะสำหรับต้น ก้นคกหรือกล้วยเต่าเนาะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ประโยชน์ของกล้วยเต่านะ สามารถนำไปปลูกตามข้างนะครับ ข้างทางนะเดินเข้าบ้านของเรานะครับ จะจัดสวนพูดง่ายๆนะครับจัดสวนหย่อมในบ้านของเราเนาะเป็นไม้ประดับได้นะปลูกนะครับเรา ก่ออิฐสองข้างทางนะครับให้คล้ายๆร่องน้ำนะแล้วก็เอาดินใส่ในนั้นแล้วก็ปลูกเป็นสันคูยาวๆไปนะครับอันนี้ผมเคยทำเนาะนะครับเคยทำปลูกแล้วเป็นไม้ประดับสันดีเลยนะครับสวยจริงๆเลยนะเวลาออกผลก็ได้ทานผลของเขาอีกนะครับและอนุรักษ์ไว้ดีเช่นกันเลยนะครับและรวมทั้งเนาะสามารถฟอกอากาศในบ้านของเราได้อีกนะครับทำให้บ้านของเราร่มเย็นได้เช่นกันเลยนะและสามารถรับประทานได้อย่างอร่อยเลยนะครับเพราะผลของเขาสามารถรับประทานได้เนาะ ไม่แน่นะครับ อาจจะขายได้เหมือนเช่นกันเลยนะครับถ้าเราปลูกในบ้านเนาะอนาคตเก็บไปขายตามตลาดได้นะเพราะเป็นผลไม้หายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ เนาะ มาดูการขยายพันธุ์นะครับของต้นนะก้นคกหรือกล้วยเต่าเนาะจะเป็นไม้พุ่มขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดนะครับซึ่งการขยายพันธุ์นะส่วนมากจะเป็นการนะขยายพันธุ์ในธรรมชาติมากกว่าการนำมาปลูกนะส่วนมากนะผมที่พบเนาะแต่คนส่วนน้อยนะจะนำมาปลูกในบ้านตามที่ผมพูดตามที่ผมบอกนะให้ใช้เมล็ดไปเพาะนะเหมือนพืชชนิดอื่นๆนะครับเพราะผลของเขาเนาะ มีนะผลหนึ่งจะมีอยู่ประมาณนะครับ ไม่เกิน4เมล็ดนะครับส่วนมากจะพบได้อยู่แค่2เมล็ดนะครับมันจะมี2ข้อนะจะพบได้แค่2เมล็ดนะแต่ไม่เกิน4เมล็ดนะตามที่ผมเจอนะตามที่ผมเจอนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชเนาะผมก็นะสรรหามาให้พี่น้องได้ดูกันจนได้นะครับ สาระดีๆสาระเรื่องพืชนะครับเกี่ยวกับพืชสมุนไพรในประเทศไทยของเราและผลไม้ป่านะที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยของเรานะครับเพราะนะจะได้อนุรักษ์ไว้นะครับผมก็ได้เห็ดหอม2ดอกนะครับเห็ดไข่นะ หรือ ภาคอื่นๆผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไรกันนะครับเห็ดหาดหรือเปล่าเนาะเห็ดหาดเนาะ นะครับ <laughs> ยุงก็เยอะนะครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณทุกท่านมากครับ